ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นิตตี้ช่องจิตสัมผัสค่ะ วันนี้จะแชร์เรื่องของการใช้ลูกแก้ววางยังไง แล้วก็อธิษฐานยังไงค่ะ ติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ วิธีการ อธิษฐานวางลูกแก้ว วันนี้จะแชร์ให้ฟังค่ะว่าเราได้ลูกแก้วมา แล้วเราใช้ไม่เป็นลูกแก้วมหาจักรพรรดิค่ะ จนกระทั่งหลวงปู่ได้ มาสื่อบอกว่า ลูกแก้วที่พวกเราได้มาเนี่ย ให้เราเอามาวางไว้ที่ หน้าบ้านของเราวางไว้กับ ต้นไม้วางไว้กับอะไรก็ได้กระถางต้นไม้ถ้าบ้านใครไม่มีดินถ้ากลัวมันหาย ก็แขวนไว้ก็ได้แบบนี้เลยค่ะเพราะว่าท่านบอกว่าเวลาที่มีสิ่งที่ไม่ดีมาเนี่ยพอมันมาเจอแสงสว่างจากลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ย มันจะแสบตาแล้วมันจะหนีไป ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้นะพอเราได้มาเราก็รู้สึก กลัวว่าลูกแก้วจะเก่าเราก็ไปวางไว้บนหิ้งพระหลวงปู่ท่านมาบอกว่าถ้าเราได้ลูกแก้วมาเนี่ยให้เราเอามาวางไว้เหมือนเป็นการวางเพื่อปรับ ภพภูมิค่ะส่งวิญญาณให้กับดวงจิตวิญญาณเนี่ยที่เขาผ่านมาเห็นแสงเนี่ยเขาจะได้รับบุญแล้วก็เสร็จเขาก็ไปตามทางของเขาเลยนะแต่ถ้าเป็นวิญญาณแรงๆอย่างพวกวิญญาณสัมภเวสีพวกผีปีศาจต่างๆเนี่ยหวังจะมาทำร้ายเจอแสงพวกนี้เขาก็จะไปค่ะ เขาก็จะหลบหลีกไปแบบนี้ทีนี้ในการที่เราเอาลูกแก้วมาวางเราก็ต้องน้อมจิตฝากกระแสบุญไว้กับลูกแก้วด้วยค่ะโดยการที่เราตั้งจิตนึกถึงบารมีรวมของหลวงปู่ทวดบารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ลูกขอน้อมนำฝากกระแสบุญนี้ไว้กับบารมีรวมของหลวงปู่ทวดบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ ด้วยค่ะ ทุกๆครั้งที่ลูกท่องคาถามหาจักรพรรดิหรือไตรสรณคมหรือมีใครก็ตามที่ท่องพระคาถามหาจักรพรรดิหรือไตรสรณคมตลอด 24 ชั่วโมงทั่วโลก ก็ขอให้ทุกดวงจิตวิญญาณที่อยู่บริเวณแถวนี้บริเวณใกล้ไกลหรือว่าทุกดวงจิตวิญญาณเนี่ยน้อมรับบุญได้ทันทีแล้วก็ปรับภพภูมิโดยอัตโนมัติฝากบอกพรหมเทวดาที่อยู่แถวนี้ด้วยค่ะบอกให้กับทุกๆดวงจิตวิญญาณเนี่ยที่เขาไม่รู้ให้เขาน้อมรับบุญได้ทันทีหลังจากนั้นเราก็ท่องคาถามหาจักรพรรดิกี่จบก็ได้ค่ะ แล้วเราก็สัพเพเป็นการบทอัญเชิญพระเข้าตัวแล้วเราก็แขวนไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ย พอ สัมผัสได้ก็รีบเอามาแชร์เพราะว่าพอเรามีเราได้มาเราก็เก็บไว้อย่างเดียวเลยใครมีก็นำออกมาวางไว้นะคะจะกี่ลูกก็ได้ค่ะเอามาวางไว้รอบๆบ้านของเราได้เลย ของเราก็จะมาวางรอบบ้านของเราค่ะเพื่อให้บ้านมีแสงสว่างให้กับทุกดวงจิตวิญญาณได้รับบุญ บ้านเราก็สว่างไปด้วย คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ